เคสนี้มีปัญหาเรื่องจมูกยังไม่ได้ทรงที่สวยงามนะคะ บริเวณดั้งนะคะ บริเวณสันจมูกแทบจะไม่มีเลย แล้วก็เนื้อน้อยนะคะ ส่วนปลายนะคะก็ไม่พุ่งนะคะ ปลายไม่พุ่ง ปลายไม่ตั้งนะคะ หลังจากที่คุณหมอได้ออกแบบเหลารูปทรงซิลิโคนนะคะ เติมด้วยกระดูกอ่อนหลังหูของตัวเองนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะ เปรียบเทียบได้เลยค่ะ หน้าก่อนเสริมกับหลังเสริมของเราแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ มีทรงที่สวยงามมากเลยนะคะ เคสนี้นะคะเป็นงานเหลา สาม ดี Nose นะคะ คุณหมอจะออกแบบรูปทรงให้เข้ากับหน้าให้มีความละมุนรับกับใบหน้านะคะทำให้หน้าเราจะดูหวานดูสวยขึ้นนะคะ